สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาดูไอ้หนุ่มตี หนุ่มตีจากแดนมังกรพี่น้อง เล่นงานปากบ่อ sany sy สองร้อย C โอ้รถดำสามคันนะนะ วิ่งเทตรงนี้เลย โอ้ขุดบ่อเล็กๆครับนะประมาณ หนึ่งงานได้อยู่ ก็ลึกครับนะ เป็นเจ้าของบอกว่าจะปลูกมะพร้าวเนี่ยครับนะ ปลูกต้นตาลมาแล้ว เดี๋ยวเล่นมะพร้าวมะพร้าว อ๋อ sany sy สองร้อย C ขับโดยน้องนัทครับ <laughs> คันนี้ หกพันสองร้อย ชั่วโมงครับชั่วโมงการบิน ก็ยังรออยู่ครับยังรออยู่ นี่เป็นเป็นสระเก่านะเป็นบ่อเก่าเล็กๆครับ แล้วก็ทำขั้นบันไดด้วย เพื่อให้ปลาวางไข่อ๋อ ซับไพบูลย์ครับ <laughs> ทีมงานซับไพบูลย์ อันนี้แกะป้ายแดงมานะครับแกะป้ายแดงมายังไม่เสร็จงวดพี่น้อง เหลือประมาณสิบเดือนว่าซานเพิ่นว่านะ อ๋อ ศูนย์จุดเก้าสาม ลูกบาศก์เมตรครับ มิซูบิชิ ซี เอ็ม ห้าสิบ สี่สูบ เทอร์โบ common rail intercooler turbocharge ระบายความร้อนด้วยน้ำ หนึ่งร้อยห้าสิบแปด พลังม้าครับ วัดรอบเครื่อง สองพัน รอบต่อนาที ตีไปเลยครับสองร้อยสี่ก็ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดตันนะประมาณนี้ครับนะ โอ้ดินสวยครับนะ ปั๊มคาวาซากิ เค สาม วี ครับ อ๋อดำก็ ใส่เต็มกล่องเหมือนกัน ตัวเดินคายาบ้า อ้าวรถยังไม่มาก็แต่ง slope ให้หน่อยครับโอ้ก็ทำทรงนี่นี่ โอ้นี่ นี่ครับ โอ้ลึกนะน้องในลึกนี่ ขั้นมีขั้นกลางครับเพื่อให้ปลาวางไข่ โอ้น้ำไม่ออกครับน้ำไม่ออก กระบอกสีดำ ใบแท็กแปดสิบเซนครับ roller เจ็ด carrier สองหลอดไฟ แอล อี ดี มีทั้งหมดนี่ห้าดวงด้วยกันครับนะ เอ้ผลงานไม่ธรรมดา <laughs> คนขับก็ยังโสดอยู่ นะ ยังไม่มีคู่ครองไหมน้อง ตอนนี้อากาศหนาว โอ้หนาวในรอบสี่สิบปีโอ้เป็นขั้นบันไดครับนะ ขั้นบันไดเพื่อจะลงไป โอ้ฟันเริ่มจะหมดแล้วเนี่ย หกพันสองร้อย ชั่วโมงอากาศหนาวอย่างนี้ รถขุดก็จะไม่ค่อยเปลืองเชื้อเพลิงครับ อ่ะมี โรโบคอปมี โอ้วันนี้มีมีสามค่ายเลยนะอิซูซุฮีโน่ อิซู โอเค นะครับ มาร่วมวิ่งด้วย เสียงปั๊มไม่ดังนะ มาดูเครื่องยนต์ หลอดไฟ แอล อี ดี จอทัชสกรีน ค่าตัวรุ่นนี้สามล้านเก้าหมื่นนะพี่น้อง สองร้อยสี่ ขนาดยี่สิบเอ็ดตัน ดูแลโดยแม็กซานี่นะครับแม็กซานี่ อ่ะดู โอ้ ขุดนิดเดียวทำไมได้ดินเยอะจัง อ๋อมีเสียงครางครับ เจอเหนียวดานพี่น้อง ไม่ต้องเร็วอะไรมากมายแต่ว่าจัดเต็มอุ้มครับ <laughs> ฮึบ นี่ขนาดฟันหมดนะ ใช้สติกเกอร์ติดครับซานี่ เอา เอ๊ดูหัวนี่น่าจะเป็นมิตซูนะ ฟุโซ่ครับ เดี๋ยวว่ากันใหม่ผม ดูข้างหลังคิดว่าคิดว่าฟุโซ่แล้วน้อง เออ นี่ครับ สองเม็ดสองเม็ดกับสามเม็ดเป็นห้าเม็ด <laughs> เกือบสุดแขนนั่นครับ ประกอบที่แดนแผ่นดินใหญ่นะครับหรือว่า Made in China โอ้งานปากบอก็ เคลียริ่งด้วยทำด้วยก็ ร้อยกว่าเที่ยวครับนะสองร้อยเที่ยว เออ อ๋อ เป็นแผ่นแซะออกหน่อย ฟังเสียงครางไหมน้อง จะสามอะ สามอุ้ม โอ้อุ้มกี่ใหญ่นะอ๋อ รถใหญ่ครับ สี่อุ้มนี่ก็เยอะนะครับอ๋อพุโซพุโซไฟเตอร์ <laughs> แปลงโฉมมาแปลงหน้ากัน น่าจะไม่ใช่งานเหมานะงานเที่ยวหรืองานเที่ยว อาจจะโอ้ อาจจะตักเที่ยวนี่ผมไม่แน่ใจนะงานปากบอก็ประมาณ ไม่ถึงสองร้อยครับรถดำจะได้ประมาณห้าหกสิบบาทนะ ต่อเที่ยว เทใกล้ๆครับ เทแค่ อ่าไปกลับเนี่ยร้อยเมตรนะหรือร้อยกว่าเมตร อ๋อ ค่อยๆฮะเอ๊ สมพรสมพรต้องเอาฟันมาแล้วครับนะ <laughs> เอาฟันมาเปลี่ยนหน่อย ปลาไหลนี่กินไปแล้วครับ บ่อเก่าน้องบ่อเก่า ขุดได้สวยทีเดียว ก็ ช, ช่วงนี้เขาก็ไม่ น่าจะวันละ โอ้ ได้งานโตกันนะพี่น้องเนี่ยอยู่กันสามสองสามวันแล้ว จัดไปจัดไป ก็บริหารจัดการก็พออยู่ได้พี่น้อง เลี้ยงครอบครัวได้ ไม่เอาเยอะดอก สัก วันละหมื่นนะพอ หรือว่าวันละห้าหกพันก็โอเคแล้วพี่น้องนะครับวันละห้าพันก็ถือโอเคครับนะ บวกลบคูณหารละ ช่วงหน้าแล้งนี่ sany sy สองร้อย C โอ้ดินเนี่ย จะปลูกมะพร้าวขึ้นไหมเนี่ย ต้องใช้น้ำนะ น้องนัทครับน้องนัท ยังไม่มีคู่ครอง เอ๊ะดูหลายๆมุมเนาะ ครับ โอ้ ต่ออยู่คาเยอะครับ อ่า ดูอีกมุมหนึ่งครับ โอ้ นี่ครับสระเล็กๆ แต่ก็ขุดได้ลึกอยู่ครับ เป็นธนาคารน้ำเลย เดี๋ยวถามเจ้าของเลย ต้องเจาะบาดาลนะเนาะเจาะบาดาล อ๋อ จ้วงเลยจ้วงเลยหมอ สนใจ sany กับแม็ก sany ปัจจุบันมีร้อยสี่ สองศูนย์ห้า เอช นะครับ ดี บี ซี อ้าวเอื้อมสุดแขน หกพันสองร้อยชั่วโมง สายไฮดรอลิกนี่ยังไม่แตกนะ พูดถึงค่าตัวไม่แรงครับนะ ส่วนการทำงานรถขุดก็ ขึ้นอยู่ใครจะมีงานเยอะงานน้อยพี่น้อง ปีหนึ่งก็น่าจะได้อยู่นะประมาณสักหนึ่งล้านเนี่ยปีละล้านเนาะ แต่ถ้าผู้รับเหมารายใหญ่ก็ น่าจะได้เยอะครับ ปีละล้านปีละหกเจ็ดแสนแปดแสนโอ้แต่ก็ส่งงวดนี่ ค่าตัวเขานี่ส่งงวดนี่น่าจะวันละ วันละสองพันนะพี่น้อง รถใหญ่อย่างนี้ ถือว่าเบียดเบียดครับนะเบียดเบียดวันละสองพัน เดือนละหกหมื่นนะครับ อันช่วงหน้าแล้งนี่ถ้าเราทำได้ ทำได้วันละ ห้าพันหกพันนะครับเฉลี่ยเจ็ดพันนะ ก็ส่งได้เดือนหนึ่งส่งได้สามเดือนครับนะ พอถึงเมษาอ้าว ฝนตกแล้วพี่น้องสงกรานต์เสร็จพฤษภาตกงั้นรถขุดทำงานจริงๆแค่ห้าหกเดือนเนี่ยต้อง มีเงินก็ต้องล็อกไว้ครับนะล็อกไว้ ถ้าเดือนหนึ่งอย่างฟุกๆเดือนนี้นี่เดือนมกราเนี่ยทำได้ สองแสน หกสามสิบแปดส่งได้สามเดือนครับนะ แต่เราก็ต้องกินต้องใช้พี่น้องค่าใช้จ่ายสูงเหมือนกันครับโดยเฉพาะเชื้อเพลิง ตัวนี้ก็มิซูก็ถือว่าประหยัดนะครับประหยัด ซี เอ็ม ห้าสิบ ประหยัดอยู่ครับ ถ้าเป็นรุ่นเก้าจะใช้หกสูบ เอา ก็ ศึกษาดีๆพี่น้องครับทุกอาชีพก็ แล้วแต่ถนัดครับถนัดใครถนัดมันอ้าว นี่ ดูผลงานก็เทปากบ่อใกล้ๆ ถ้าสนใจ sany ก็สอบถามได้ครับนะ สอบถามชาติเจริญทรัพย์ได้ครับศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สอง สาม เจ็ด ห้า สองหรือว่าเข้าไปดู YouTube หรือว่าเพจชาติเจริญทรัพย์ Excavator and Truck นะครับ ก็ คุยกันได้พี่น้องนะ เวลาหมดหมดเวลาครับ ฝากกดติดตามนะครับสวัสดีครับ